นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปายิตวานิรุจันติเตสังอุปัสสัมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มาริงสุจะมาริสเร ตาเตวะหังมาริสามิ นาทิเบเอตสังสโย
แต่ว่าเราจะไม่หิ้วอาจจะไปทำไม
ปิดแล้ว
เดี๋ยววันที่25เนี่ยจะได้ตื่นเต้นหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเราพาเที่ยวหมดแล้วเดี๋ยววันที่25ไม่ตื่นเต้น คือตราสัญลักษณ์ของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ซึ่งไปล้อมาจาก พระราชวังแวร์ซายเพราะพระราชวังแวร์ซายในพระเจ้าหลุยที่3ที่5เนี่ยนะที่3เนี่ยก็มีสัญญานามว่าพระอาทิตย์เหมือนกัน อันนี้คือถ้าเราถอยไปนิดนึงเราจะเห็นราชรถข้างบนเป็นสัญลักษณ์ของสมเด็จเจ้าพระยาข้างนอกครับที่หน้าบันข้างนอกนะ เป็นสัญลักษณ์ของสมเด็จเจ้าพระยาตำแหน่งนี้คือเป็นของไทยหมายความว่าถ้าท่านสร้างที่ไหนไว้ท่านก็จะตาประทับอันนี้ไว้เป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นตาของท่าน
ที่เมื่อกี้ที่เราถ่ายรูป
และที่บอกว่าดอกพุตาน
นี่เป็นช่อนี่ไงดอกพุตาน
ครับผมที่นี่นะวิหารเนี่ยครับโบสถ์ทุกอย่างเนี่ยสร้างมาสมัยตั้งแต่พ.ศ. 2431 แต่ว่ามาถูกระเบิดตอนที่ระเบิดไปทิ้งที่สะพานพุทธเนี่ยมันก็หลงมาก็มาโดนโบสถ์หลังนี้ไปเลย โครงโลกนี้โบสถ์ก็จะเหลือเป็นหน้าต่างอยู่บานเดียวเป็นบานไปตักอยู่เท่านั้นเองที่เอาเป็นแบบได้นอกนั้นเนี่ยเป็นของ
สอนสั่งเนี่ยครับก็จะมีที่นี่ก็จะมา
ที่เราไปนั่งกินข้าวเห็นไหม ก็คือที่โดนระเบิด
สองด้าน
จะมีทั้งหมดอยู่สี่
หินก็เป็นบทไม่รู้แต่ว่า
2431
เอาข้าวไปขายเอาอะไรไปขายเรือ
คิวปิดก็คือตัวเล็กขนาดนี้เหรอคะหรือว่ามีตัวใหญ่อีก
คิวปิดก็จะเป็นภาพเขียนนู่นนะครับนู่นนะ
คือตัวเล็กแค่นี้เอง
ฮะเนี่ยครับ
ข้างในมีตัวใหญ่ไหมนะคะ
ไม่มีครับก็เป็นเนี่ย
อ๋อ ก็คือเล็กนิดเดียวเอง
วัดนี้ว่าแค่อิงเอาไว้ฮะมีคนไปเห็นว่าตาดีบอกเอ๊ะทำไมมีตัวคิวปิดด้วยเห็นไหม
ดอกพุตาน
ครับผม
ดังลมพัด
ตราที่อยู่ตรงซุ้มประตูนี่ตาของใครอะคะ
แล้วตอนนี้เริ่มทรุดแล้วทรุดลงไปประตูหน้าต่างบางบานเปิด
ตาของ
ตาของใครคะเนี่ยที่อยู่ตรงซุ้มประตูอะ
ฮะ เป็น
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ของรัชกาลที่3ประมาณรัชกาลที่ 3 ที่4เนี่ยครับประมาณนั้น
อ๋อสาม พอสี่เนี่ยฝรั่งเข้ามา
ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยจะใช้ตาอพอลโลนั่นเขาเรียกอพอลโล ที่มีพระอาทิตย์นะครับอพอลโลครับผม
พุทธันสัญลักษณ์ของใครนะ
อันนี้คือสมเด็จช่วงบุญนาค
ดอกนี้แหละของวัดนี้แหละ
ฮะของวัดนี้แหละครับเป็นของวัดเนี่ย
ของวัด
บุปผาไงบุปผาว่า
บุปผาราม
บุพารามอ๋อ
ดอกไม้ไง เพิ่งรู้นะเนี่ยบุปผาราม
โบสถ์หลังนี้สร้างให ม่เมื่อพ.ศ. ตอนนั้น 2471 หรือไงเนี่ยครับเริ่มสร้างมาเสร็จแล้วตอน 2502 ใช้เงินสร้างไป 1,400,000 บาท
โอ้สมัยนั้นค่าของเงิน
ตอนนี้บ้านเรายังปลูกไม่ได้เลย 1,400,000 ในหลวงรัชกาลที่
ใช่ใช่ นี่ไงเห็นไหมดอกพุทราเต็มไปหมดเลย
9 มอบเงินให้เป็นขวัญถุงให้มาเริ่ม 2,000 บาทเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ครับผม แต่ต้องเข้าใจนะโบสถ์หลังนี้สร้างใหม่มาเสร็จตอนพ.ศ.
อัน นี้ตาพิชัยมงกุฎรัชกาลที่สี่
2000 มาในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับรูปนี้